สวัสดีพี่น้องจ๋าพี่น้องพามาหล่อปลา ปลาปลาหน่อไม้พี่น้อง รอบสองนะคะ มาลุ้นพี่น้อง มารุ้นมารุ้น มื้อนี้บ่ใส่กระโปรงพี่น้องเพราะว่าฝนตก <laughs> เห็บสิกัด วันนี้วันนี้เต็มยศพี่น้องใส่กางเกง <laughs> วันนี้เต็มยศ ใส่กางเกงหนาวพี่น้องหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงแหม อันหนาว เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวพี่น้องมื้อเช้านี่สิบองศา แล้วมีลมวอยวอยพี่น้อง ครบหนึ่งอาทิตย์มาดูกันสิว่าจะมีไหม <laughs> จะมีไหมลุ้นลุ้นพี่น้องจ๋า อ่าออกมาช่วงเที่ยง เที่ยงสิบ่ายแล้วล่ะ วันพุธเนาะงวดว่าหันกับวันพุธพี่น้อง ช่วงเอ่อช่วงนี้ เด็กน้อยเขาหยุดกินข้าวเขาบ่ได้มาเล่น <laughs> อยู่ก่อนเนาะไหมก็เลยออกมา <laughs> มาลุ้นกันว่าจีมีบ่ มีคนมานั่งกินข้าวอยู่นี่ เพราะว่ามางวดนั้นกลางกอบ่อน บ่นั่นเนาะบ่ได้เนาะ มันออกจากข้างนอกพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งกลางกอว่าจะมีไหม ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องจ๋าขอบคุณไว้ก่อน <laughs> ที่เขามาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเนาะที่ยุ่มกันมาเนาะ ไป รุ่นรุ่นรุ่นฮอนแล้วรุ่น รุ่นว่าสิมีบ่ พี่น้องจ๋ากำลังออกกำลังออก นานข่อยว่าแล้วเขามาตัดหมุนอุยปุยพี่น้องจังซี่แล้วถ้าเฮาบ่อน เฮาบ่เก็บเขามาตัดเอา เขามาตัดหญ้าเห็นบ่ งวดวังหันไปต้ม บ่ได้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม แซ่บโพดพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย เขามาตัดหญ้าอีกแล้วหมุนอุยปุยสิน เห็นบ่โอ๊ยอันนี้กำลังออกอีกพี่น้องนี่ ต้มกำลังแซ่บเลย เขาตัดตัวนี้เขาตัดใหม่ๆตัวนี้พี่น้องมือใดฮึ วันไหนฮึตัดแม่นพุ่นน่ะเครื่องตัดหญ้าตัดหมุนอุยปุยข่อยอาทิตย์หนึ่งแล้วข่อยบ่ได้มาเนาะ ข่อยถ่ายมันออกหลายๆพุ่นน่ะเขามาตัดจอยพี่น้องจ๋า เอ้าสุปีคือบ่มันปานนี้เหรอปีนี้เขาคือมันแท้ น่ะเขาตัดทิ่มเบิดพี่น้องเดี๋ยวตะไปกูดุดกิดิดอยู่ จังซี่ล่ะถ้าเฮาบ่ บ่มาเอาเขาก็ตัดถิ่มเขาบ่ได้ จงไปถาเฮาเด้ ปลายกุดุดกิดิดนี่พี่น้องเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าตัดหมดเลยเหลือแต่ปลายกุดุดกิดิด เอาได้บ่นี่ เอาบ่ได้พี่น้อง นี่บ่ นี่เอาได้อยู่ เห็นบ่นี่มันออกเครื่องตัดหญ้าตัดปลายอ่อนออกเบิด อันนี้ก็พอได้เล็มอยู่นะคะ เออก็ยังคายอยู่หม่องกองสิมันบ่ เครื่องมาบ่ได้เนาะ ฝรั่งบ่กินหน่อไม้คือเฮาดอกพี่น้องมีแต่เฮาเลยกินหน่อไม้ นี่ <laughs> เพิ่นว่าไม่ให้กลมเจ้าคือฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บแต่พะนะข่อยสั่นเนาะ ข่อยสั่นข่อยสั่นข่อยดีใจไปเบิ่งอีกพี่น้อง ไปดูอีกสิคะ มีไหมเอ่ยมีลุ้น อันนี้อันนี้ข่อยเอานี่ อ๋อกำลังออกพี่น้องจ้า นี่ห้อยค่ะ กำลังจะออกนี่ตุปูติปิว้ายอิสตุปุ นี่พี่น้องกำลังออกกำลังออกโอ้เคียงตันหญ้าเบิ่งนี่ เคียงตันหญ้ามันมาตัด กำลังออก อันนี้เคียงตันหญ้าเนี่ยบ่ได้ มาเด้อมาเก็บหน่อไม้ฝรั่งเศสพี่น้อง เอาเขาตัดแต่มือเหิงนี่ฮึ นี่ เคียงตัดหญ้าไถหัว สงสัยมือบ้านนี่มือบ้านนี่ฝนตกมือก่อนนี่ คิดว่านะมือก่อนนี่แดดดีเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเคียงตัดหญ้าไถ กำลังออกกำลังออก กำลังออกจะเอะสวัสดีหน่อไม้เอ้ยพี่น้องพี่น้อง สวัสดีหน่อไม้ อ้อนี่ รอบสองได้พี่น้อง หน่อไม้รอบสองวันที่วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพัน ยี่สิบสอง รอบที่สองที่เข้ามา รอบนี้ ได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มแท้แน่นอนพี่น้องจ้า เออกำลังออกกำลังออก กำลังออกพี่น้องจ้า ครับ บ่ทันได้ยาวปานใด ยังไม่ทันได้ยาวปานใด โอ้นิ่ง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 กล้องนิ่งนิ่งขอโทษขออภัยได้พี่น้อง ดีใจจนสั่น กล้องนิ่ง อือถ้าฝนดีฝนดีดีพี่น้องฝนตกสองมือเลี้ยงกันถ้าฝนดีได้กินเบิดปีเบิดศาสตร์เด้คือปีไก่นี่ กำลังออกหน่อยๆแน่ๆเห็นบ่พี่น้องนี่ กำลังออกสางหลังอยู่พี่ พี่น้อง พี่น้องจ๋า นี่ นี่พี่น้อง งามเนาะ เจ้าว่าบ่ พอดีเลยแต่ว่าเนาะเนาะบ่ใหญ่ปานใด เนาะบ่ใหญ่ปานใดแต่ต้มก็แซ่บแซ่บ นี่พี่น้อง มันมัน มัน ปีกายนี่ออกเอ่อจากเพียแปดเทียเก้าเทียเที่ยวมาย่ำใดก็ได้ย่ำนั้นพี่น้อง อ่าในกอบ้านได้ออกตอนนี้กำลังออกนอกกออยู่นะคะ ทางนี้ได้มีบ่ มีไหมเอ่ยจ๊ะเอ๋อ๋อกำลังออก ส่วนนี้สิออกที่หลังอยู่นี่ ส่วนนี้สิออกที่หลัง โอ้อันนี้ยาวแล้วนี่ นี่ยาวแล้วพี่น้อง นอบักใหญ่ เสียงหักโปะปะ ปะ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  ปะปะ มาทางนี้เบิ้ง ม่นมาทางนี้ดู อิสหกบ่ อืม อิสหกบ่พี่น้อง เอ้ยหกกิโลตัว แม่นพุ่นน่ะเขาบ่ตัดมองนี่พี่น้อง เบิ่งมีบ่ เขาบ่ตัดมองนี้ บ่มี ตัด อาบน้ำถูดีๆเด้อมื้อแลง เอ๊บ วีลีข้าวสาร สองหยานข้าวเปียกพูนน่ะพี่น้องอยู่ในกลางกอพูนน่ะ หมุนเนาะพี่น้องหมุนเด้อ โอ้จ้าเอเบบี้ดอน เอ๊บ หมุนหมุนหมุน ขั้นบ่หมุนก็บ่ได้กินเนาะมีบ่ล่ะ หมุนมาแล้วออกทำไมเนาะไม่โทโบเพเวอยู่ใช่ไหม โอ๊ยนอนหนึ่งอยู่พี่น้องนอนหนึ่งอยู่ อะ ระวังตาข่อยนะเด้อ ทั้งหมุนทั้งกล้องวันนี้พี่น้องจ๋า มันกำลังออกพี่น้อง มันกำลังออก เออไอ้นี่น้อยใหญ่แล้วเนี่ย อุ้ย เอาโอ้กำลังออก นี่น้อยใหญ่แล้ว อยู่ในกลางกอพี่น้อง กลางกอหน่อไม้ <laughs> บ่ได้มานั่งแนวอื่นเด้อมานั่งหาหน่อไม้ <laughs> จ้าเอเบบี้ดอน มาหมุนต่อ ลีลีข้าวสารต่อพี่น้อง ลีลีข้าวสารสองเธอยานข้าวเปียกเรียกข้าวใส่จาน หานเอาคนคนอย่างง่าย พี่จอย เดี๋ยวหมุนหมุนทั้งหุ่นต่อนะ หมุนพี่น้องหมุน หมุนหมุนหมุนนี่ นอนหนึ่ง ป้าดปีนี้หกอยู่เด้ หกก็ปีไก่อยู่แสดงว่า ข่อยมาว่าท่านในมาหมุนคักมันก็เลยหกเนาะ นี่พี่น้องได้ ได้ต้มอยู่บ่ต้มกับสิแกง งวนนี้สิแกงพี่น้อง จะแกงจะแกง ถ้าบ่ได้หลายก็สิบ่ได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มกินซะก่อน กินซะก่อนถึงจะทำหน่อไม้ดองสูตรสารคาม สุ เบาใจนุ่มหนามนคนไข้แน่ ขอบคุณสำหรับสูตรหน่อไม้ส้มแซ่บๆค่ะ แอดมิน สุดหล่อของเรา เอ้าแม่ข่อยเหยียบพี่น้องตาบ่เห็น ตาจ้องไก่โพด อืมเหยียบดังโป๊ะพอนะมันกำลังออก เออสิได้เก็บกินประจำเลยล่ะพี่น้อง ข่อยว่านะเพราะว่ามันฝนตกปีนี้ บัดนี้ บัดนี้สิพาไปเอาสะเดาแล้วพี่น้อง สะเดากำลังเป็นหมากอ่อนๆกำลังงาม เลี้ยเลี้ยมองเขาไถออกพี่น้อง เลี้ยมองเขาไถ เห็นปะนอนนี่เขาตัด เขาจะเอาโลตัสเนาะแล้วโลตัสเราก็ไถจวดเลย หาอยู่หากินอยู่ฝรั่งเศสพี่น้องจ๋า ย่างอ้อมกอหน่อไม้ เดินอ้อมกอหน่อไม้ น่ะพี่น้องกอหน่อไม้ บัดนี้สิพาไป เอาสะเดาเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้เขาหักเลนก่อนนี้ก่อนนี้กำลังเสียน สิออกไหม เป็นจังซี่แหละพี่น้อง ไป ไปเอาสะเดาต่อบัดนี้ ไปเอาสะเดาต่อ เมื่อเช้านี้ฝนตก เปียกจืนเบิดพี่น้องจ๋า บัดนี้แดดแจ้งแปงบัดนี้ บัดนี้แดดแจ้งแปง ปะ บัดนี้ไปพอกันอยู่ต้นสะเดานะพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง สะเดา พี่น้องจ๋านี่สะเดาหมากเป็นจังซี่เด้อน้องพิมพ์ หมากสะเดาจะเป็นจังซี่ กินสดๆได้เลย feuille de frêne ภาษาฝรั่งเศสเนาะ ผมอำลำ หมากกินได้พี่น้อง เป็นยาระบายอ่อนๆถ้ากินหลายเป็นยาระบายแก่ๆ มีวิตามิน วิตามินสูง แล้วแต่เจ้าของสิกิน ขอเจียวหมากมันไปกินกับปนกับปลาแดกบองพี่น้อง หมากสะเดา กำลังแสบเลย เห็นป่ะพี่น้องจ๋า ได้หน่อไม้แล้วก็แวะหาสะเดา ช่วงนี้จะแม่นดีหลายพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเงิน หาซื้อผักฝรั่งยาก หากินผักป่า ย่างออกมาเอาอ่อนๆโหลดสดๆจากต้น งามบ่ ผมอำลำดีดีพี่น้อง เอาใส่ซองฟีดก็ได้ขอยสิเอาไปงวดนี้เพราะว่าหมากเจ้าน้อยก็แก่ได้พี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่หมากกำลังพอดีเลยแบบนี้ นี่ กำลังงามเลย ให้พี่น้องเบิ่งคักๆเนาะหมากเนาะ เห็นบ่พี่น้องเห็นหมากคักๆบ่นี่เห็นชัดบ่ นี่ สำนีพอดีเพราะว่าจักน้อยแก่เพิ่นสิบ่แซ่บ มันแข็งกินบ่ได้ ข้อยสิ เก็บไปใส่ส่งฟีดไว้ เอาท้ายนี่ให้พี่น้องเห็นเก็บนำเนาะพี่น้องเนาะ หมากกระแซบ ยอดกระแซบ กับปนกับปลาแดกบองบองปลาแดกขึ้นพี่น้องเอ้ยกุยวะนี่ คักก็ผักกระโดนพี่น้อง คักกว่าผักกระโดน นี่กินสดๆเลย จะเดาฝรั่ง ไฟเดฟแคน เสียงไก่บ้านข้างกันห้อง โอ้ยข่อยลืมว่าสิไปเอาดอกแค่ดอกแค่ปงเดี๋ยวมืออื่นยังข่อยออกมาเอาไหมเดี๋ยวมืออื่นสิชวนพี่หานมาเอาดอกแค่แล้วสูง แล้วยืดได้ข่อยเป็นแฟนพันธุ์เตี้ย <laughs> ต้องอาศัยพี่หานย้ำเอาของสูงๆนี่เนี่ยพี่น้องอ่อนๆสดๆเพื่อนละตีพี่ไม้พี่ไม้เอาจำจูมาจุโอ้ยเราอยากจำจุมืออื่นสิไปจัดจำจุอืมมืออื่นสิตื่นแต่เช้าไปเอาซีนมาจุจุบ่เบื่อจักเสียพี่น้องจ้ากินกับสะเดาเห็นสะเดาย่ำได้อยากจำจูโหลดมันเข้ากันเนาะลาบเนาะโอ้ยน้ำลายแตกมื้อเช้าไปช็อปมาแล้วมันจะค่อยคุณนะพี่น้องเห็นปะอ่อนวัวๆอยู่นะเก็บมือเดียวไปนี่ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาแย่งนำมาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเก็บมือเดียว <laughs> เก็บมือเดียวเดี๋ยวพี่น้องสำนีเด้อพี่น้องเด้อข่อยข่อยดึงสะเดาก่อน <laughs> บ๊ายบายพายางเมียบาทพี่น้องพายางเมียบาทอันนี้คือทางเมียบาทเบิ่งนี่เบิ่งหอยทากหลายหลายพี่น้องพุ่นอะเต็มอยู่ปะเข้าบ้านได้แล้วสะเดาก็ได้แล้วหน่อไม้ก็ได้แล้วได้แกงหนึ่งพี่น้องทางแม่บ้านนี่ในหมู่บ้านเป็นลักษณะนี้เสียงนกเจียวเจ้าเลยพี่น้องอ๋อมีลูกโป่งเฮียนนั่นมีงานวันเกิดเนี่ยไปกดกิ่งไปเอาขนมเค้กเอาบรรยากาศพี่น้องเบิ้งช่วงนี้เขียวชะอุ่มพุ่นสวัยใจละลายเอานกไหมมาในถังขยะนะอันนี้ถังขยะพลาสติกพี่น้องพลาสติกสีเหลืองๆนี่มึงใบใบต้นมากันมามาพุ่นสีงามงามงามบ่พี่น้องสีนี่นะใบไม้แปลกๆนี่ใจอยู่บ้านข่อยเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้องกุหลาบก็งามฝนตกใส่มันเตเซตะสะอยู่นี่เด้ต้นหมากเชอรี่ติดบ้านข่อยพี่น้องนี่ มันเป็นหมากเชอรี่ขี้นก มันมีหน่วยเหรอเด้เนี่ยนั่นนั่นเห็นบ่พี่น้อง มันมีหน่วยแล้ว แต่เป็นเขาปลูกให้นกกินเนาะ รักษาธรรมชาติ เพราะดอกบัวตัน หอดแล้วพี่น้องหอดบ้านแล้ว เนี่ยบ้านหอดบ้านแล้วพี่น้องหอดบ้านแล้ว แถมดอกกุหลาบ <laughs> แถมดอกกุหลาบ <laughs> กำลังงามเต็มเยอะ ปาไปเบิ่งหน่อไม้กับผักสะเดาแนวข่อยได้บ่เนี่ยพี่น้อง สวยเนาะ ไปลอยเอาอัน อันผักหญ้าตะกะแตนมากิน อยู่ข้างหัว บ่แม่นของคนเด้ของสาธารณะ ข่อยกินอยู่ผู้เดียวอยู่ไวๆอยู่นี่ หลายๆเติบอยู่เนาะนะ รอบสอง งวดนั้นต้มกินเบิดงวดนี้สิแกงบัดนี้แกงใส่เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮาได้เก็บเห็ดอยากเข้าป่าอีบ่โดนก็ได้เข้าคันเป็นอากาศแบบนี้ฝนตกแล้วก็ร้อน นี่พี่น้องจ๋า บ๊ายบาย ชมสวนกุหลาบ พี่น้องจ๋าสรุปแล้วได้หน่อไม้ส้มได้หลายเติบพี่น้องจ๋าขอแช่น้ำไว้ มื้ออื่นก็สิคั่นใส่เกลือแล้วก็หมักไว้เด้อหน่อไม้ส้มอ่อนๆพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจจ้าบ๊ายบาย